สวัสดีครับ วันนี้ on the way นะครับ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องคดีน้อง ชมพู่ต่อนะครับ ในส่วนของคดีนี้สังเกตดูว่าปรากฏการณ์อย่างที่มันจะเกิดขึ้นนั้นก็คือว่า ปรากฏการณ์กองเชียร์ระหว่างสองฝ่าย แล้วก็ปรากฏการณ์หนึ่งที่ พัฒนาไปกว่านั้น นั่นก็คือว่า มี ในส่วนของ สื่ออิสระหรือยูทูบเบอร์ออกมานะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันว่า ทำไม จึงมียูทูบเบอร์ ที่เชียร์ลุงพลเกิดขึ้นนะครับ ก็ จะเริ่มประเด็นแรกเลย นะครับ ประเด็นแรกก็คือว่า คดีนี้เป็นคดีดังนะครับ ทุกคนติดตาม เพราะฉะนั้นแฟนคลับที่ เชียร์ระหว่างลุงพลระหว่าง อีกฝ่ายผู้เสียหายค่อนข้างเยอะ ดังนั้น ปริมาณคนที่ต้องการที่จะทราบข่าวสารหรือว่าอยากรู้อยากเห็นเนี่ย มันเยอะครับ ประกอบกับ ช่องหลักๆเนี่ยไม่สามารถที่จะ เจาะลึกถึงรายละเอียดหรือว่าไปแซะถึงรายละเอียดหรือมีข้อจำกัดในเรื่องของการนำเสนอนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนพวกนี้ก็เลย เอาช่อง ในส่วนของ ยูทูบเบอร์พวกนี้ก็ได้ไปหา ข้อมูลเหล่านั้นมานำเสนอให้กับประชาชน แล้วประชาชนก็ชอบด้วย มันจึงเป็นที่มาของ ยูทูบเบอร์ที่เกิดขึ้นแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนประการอีกประการหนึ่งก็คือว่า บางคนก็คือเป็นแฟนคลับคนที่ทนไม่ได้กับที่ลุงพล โดนกล่าวหาว่า ทำให้ น้องเสียชีวิตหรือว่าถูกกล่าวหาตั้งถูกตั้งข้อกล่าวหาเป็น ผู้ เขาเรียกว่ายังไงผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้นะครับ ทั้งๆที่ ตัวคดี อาจจะออกหมายจับออกอะไรไปแล้วแต่ว่า ไม่ได้ตัดสินว่าเป็นคนผิดแต่ สังคมหรือว่าสื่อต่างๆ ค่อนข้างที่จะตีตราไปแล้วว่าเขาเป็นคนทำทำให้คนอีกฝั่งหนึ่งที่เห็นใจ ลุงพล ไม่พอใจนะครับแล้วก็อยากจะมาพูดกับสังคมว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะไอสิ่งที่คุณพูดเนี่ยตอนนี้เขาแค่เป็นผู้ที่กล่าวหานะแล้วคนพวกนี้ก็พยายามที่จะหาข้อมูลเด็ดๆมาหักล้างในส่วนตรงนี้ ของข้อมูล ว่าลุงพลเป็นคนทำเขาก็หามาอย่างเช่นตรงนี้ไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่จะเกิดตัวนี้ขึ้นมาประกอบกับปัจจุบันนี้มีสื่อ ตัวใหม่ก็คือ New Media ที่เกิดขึ้นมาก็คือส่วนของยูทูบเบอร์ แล้วก็มันสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะระบายความ อัดอั้นตันใจ แล้วก็สามารถที่จะบอกกล่าวกับคนทั่วไปได้ทราบด้วยว่าเฮ้ยเราคิดอย่างนี้นะเฮ้ยเรื่องข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้นะ ทำให้ ทุกคนสามารถที่จะเป็นเจ้าของช่องได้แล้วก็สามารถเชียร์ ฝั่งที่ตัวเองชอบได้อย่างเปิดเผยนะครับแล้วก็มี มีเวลามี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  คนที่พร้อมที่จะสนับสนุน และที่สำคัญก็คือมีคนดูคนติดตามเยอะด้วยนะครับ ดังนั้น ในส่วนของคดีของลุงพลที่เกิดขึ้นจึงไม่แปลก ที่จะมีในส่วนของยูทูบเบอร์ฝั่งของแกเป็นประมาณเยอะนะครับคิดว่าที่ทำอยู่เนี่ยก็ร่วมร้อยชีวิตที่ ร่วมร่วมร้อยช่องที่เข้ามาทำในจุดนี้นะครับแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็วิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของความเห็นที่ตนคิดและตนเห็นและ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น รวมไปถึง ปัจจุบันก็เริ่มที่จะมีลักษณะของการ ทำมาในส่วนของไลฟ์สไตล์ของลุงพลเป็นยังไงยังไงนะครับ ต้องเข้าใจว่าในส่วนในส่วนของตรงนี้เนี่ยลุงพลคือผู้ถูกกระทำที่ภาพที่เขามองนะครับลุงพลเป็นคนที่ถูกกระทำ คือไม่ว่าลุงพลจะถูกหรือผิดนะครับ สังคมไม่มีสิทธิ์ที่จะสังคมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินว่าบุคคลคนนั้น เป็นคนผิดหรือเป็นผู้กระทำตราบเท่าที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินนะครับ และเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการมียูทูบเบอร์ นะครับก็คือว่า เอ่อ จะเป็น เหมือนกับว่า ผู้ที่คอยติดตามหรือ สื่อให้สังคมได้เห็นถึงการกระทำงานของตำรวจ และเจ้าหน้าที่หากในจุดไหนที่มันค้านกับสายตา หรือ มัน เป็นสิ่งที่สังคมกังขาเนี่ยมันก็จะได้ ตีแผ่ออกมาซึ่ง ในจุดนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะทำให้ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ย ต้องทำงานอย่างรอบคอบ ตรงไปตรงมา และก็มีประสิทธิภาพในการทำงานในการสืบสวนสอบสวนเราจะสังเกตได้ว่าหากเป็นคดีอื่นไม่แน่บางทีอาจจะปิดไปแล้วก็ได้แต่สำหรับคดีลุงพลทำไมถึง คดีน้องชมพู่เนี่ยลากยาวมาเป็นปีปัจจุบันนี้ออกมาออกหมายจับแล้ว ยังไม่สามารถที่จะ ยื่นต่ออัยการให้ฟ้องได้นะครับเป็นเพราะตรงนี้ครับ หนึ่ง คดีนี้เป็นคดีที่ หาหลักฐานค่อนข้างยาก นะครับต้องยอมรับว่า หาหลักฐานแรงดลใจของผู้ที่กระทำเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย หายาก มันจึงเป็นที่มาของ ตอนแรกที่ผมเคยได้พูดไว้ในคลิปแรกว่า มันเป็นคดีที่ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ย ไม่เชื่อว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยจะสามารถทำ ทำพวกนี้ได้ ชาวไร่ชาวนาเนี่ย ไม่น่าจะทำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในในส่วนของตรงนี้นี่เองเนี่ย ตำรวจจึงต้องทำงาน หาหลักฐานที่ชัดเจนมาพิสูจน์มา คลายข้อสงสัยของแฟนคลับให้ได้ก่อนที่จะ สั่งฟ้องได้นะครับตรงนี้เป็นจุดดีนะครับ เป็นจุดดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ในส่วนนี้เนี่ยเราได้เห็นวิวัฒนาการของสังคมไทยที่นำสื่อ และการเข้าการเข้าถึงสื่อและการ สื่อให้กับประชาชนได้เห็นถึง สิ่งที่ อยู่ในใจของคนนะครับไม่เพียงแต่ว่าจะต้องเป็นสื่อ สามห้าเจ็ดเก้าที่จะนำมาเสนอตอนนี้ใครๆก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของสื่อได้แล้วก็สามารถที่จะพูด ออกมาในสิ่งที่ตนเห็น พูดออกมาในสิ่งที่ ตนคิด นะครับ แต่อย่างนั้นแหละครับมันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องใช้วิจารณญาณเพิ่มขึ้นในการรับฟังข่าวสารต่างๆได้นะครับ ในส่วนของ อีกส่วนหนึ่งที่เรา เราอาจจะมองไม่เห็นในส่วนของ แฟนคลับในตรงนี้นะครับก็คือ เกิดกลุ่มก้อนในสังคมที่มีความคิดเห็นเดียวกันมีการทำกิจกรรมร่วมกัน มีการ ใส่เสื้อ ทีมเดียวกัน มีการไปทำบุญ มีการไม่ว่าว่าสิ่งนั้นมันอาจจะ ถูกหรือผิดหรือว่าเป็นอะไรที่ ยังไงนะครับอย่างเช่นแฟนคลับของลุงพลไปร่วมกันทำบุญอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็เป็นภาพที่ดีแล้วก็เป็นภาพที่ เราอยากเห็นคนไทยที่จะ หันหน้าเข้ามาคุยกันนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะเป็นมีเพียงแค่นี้สำหรับคนที่ต้องการติดตามคลิปใหม่ๆให้กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะได้ ติดตามสาระใหม่ๆที่เราจะนำเสนอนะครับ แล้วก็ อย่าลืม คอมเมนต์มาด้วยว่าคลิปนี้ เป็นยังไงนะครับเพื่อเราจะสามารถที่จะนำไปปรับปรุงแล้วก็นำเสนอคลิปที่ดี ที่ถูกใจกับท่านผู้ชมในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้แอดต้องขอลาไปก่อนขอบคุณ